หมอเก๋ ลูกเกิดมาแฮงใหญ่และหน้าตาก็แฮงคือข้อย หรือแค่เกิดมาบ่กี่มื้อก็ฮู้แล้วว่าคือแม่คือพ่อ แก้จั่งใด วิธีแก้ค่ะ ถ้ายังน้อยอยู่ไปซื้อกระด้งมา ขนาดพอเหมาะห่อโตลูก อุ้มลูก เอาใส่ในกระด้ง ย่างขึ้นบันไดไปสามขั้น หาพ่อแม่บุญธรรมมาแก้เคล็ด ถ้าฮ้องถ้าฮับลูกเฮาอยู่ข้างล่างค่ะ วิธีเว้ามีดังต่อไปนี้ ลูกหล่า ซื่อลูกเจ้าของ พ่อกับแม่เลี้ยงบ่ได้ ให้เจ้าไปอยู่กับเพิ่นเด้อ เอี้ยวโตส่งลูกมาให้พ่อแม่แก้เคล็ดไว้นะคะ และอีกวิธีหนึ่ง คุณเก๋ใหญ่มาจั่งฮู้ หน้าตาคือข้อย หน้าตาคือสามีข้อย วิธีแก้เฮ็ดจั่งใด อุ้มขึ้นไปเทิงบันไดสามขั้น บ่ต้องใส่กระด้ง เสร็จแล้วให้เว้าคือเก่า บักหล่า อีหล่าน้อย ให้ไปอยู่กับผู้นั้นผู้นี้เด้อ พ่อกับแม่เลี้ยงเจ้าบ่ได้ ให้ใส่คำนี้เป็นเคล็ด เสร็จแล้วก็เอี้ยวโต เอาให้เพิ่นฮับที่อยู่ข้างล่าง สำหรับพ่อแม่แก้เคล็ด เจ้าบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อ เรื่องนี้ ตำราอีสาน ตำราลาว ตำราจีนล้านนา เพิ่นถือ ลูกคือพ่อคือแม่เกินไป อยู่นำกันบ่ได้ แต่ถ้าอยากอยู่ ยกให้เพิ่นซะ เฮ็ดเวลาใดก็ได้ ยกให้แล้ว เลี้ยงดูได้ตามสำบาย ชะตาเกื้อหนุนกัน เจ้าสิได้สบายใจ